โคตรหล่อโคตรสุดประหยัดจากป้ายแดงไป สามแสน กว่าบาทครับ นี่เลยกับ Ford NextGen คันนี้ตัวนี้เป็นแคปยกสูงนะครับ เป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ บอกเลยว่าสุดมาก ๆ เดี๋ยวมาดูออปชันกันว่า คันนี้จะหล่อจะสุดขนาดไหน เดี๋ยวดูรอบคันกันเลยครับผมไป นี่ ตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก ๆ กระจังหน้าโลโก้ Ford ใหญ่ๆแบบนี้เลย ไฟตาเป็น Full Projector แอล อี ดี แบบนี้ครับ พร้อม Daytime Running Light ครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ ล้อแม็กแต่งมาให้จัดเต็มเลยครับ โอ้โห แม็กยางใหม่ดอกเต็มๆเนียบๆครับผมตัวนี้ สติ๊กเกอร์รอบคันบอกเลยว่าสุดมากๆ โลบง roll bar มีมาให้เรียบร้อยหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันกัน โอ้โห ตัวนี้บอกเลยว่าใช้คำว่าใหม่ได้เปลืองมากๆ หล่อได้เปลืองมากๆ เท่ได้แบบสุดๆไปเลยครับ นี่ตัวนี้ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับนี่สวยมาก ฉ่ำมากๆครับผม ป้ายแดงแปดแสนกว่าบาทนะ วันนี้จัดโปรโมชั่นลดไปเลยเหลือแค่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นครับผมนี่ roll bar ข้างบนมีมาให้เรียบร้อยครับผมนี่โลโก้เท่ๆแบบนี้เลยครับ Ford นี่ด้านบน Ranger ครับ แล้วก็มีไฟตัดมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย นี่จำป้ายทะเบียนดีๆไว้นะครับ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นครับลูกค้าบอกเลยว่าหล่อสุดมากๆครับผมแล้วก็กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวมาด้วยนะครับ แบบนี้นี่พักทงพักเท้ามีมาให้เรียบร้อยครับนี่ครับนี่เดี๋ยวไปดูภายในกันครับว่าภายในจะสุดขนาดไหนครับผม ตัวนี้กุญแจเป็น Smart Keyless ด้วยนะครับผมแต่ว่ายังเป็นกุญแจเสียบอยู่นะ อ่า หน้าจอครับผม โอ้โห ระบบดิจิตอลเต็มรูปแบบมาเลยทีเดียวครับนี่แล้วก็เอกลักษณ์ของ Ford NextGen ตัวนี้นะครับ หน้าจอกลางครับ ใหญ่ๆ ล้นๆ เหลือๆ แบบนี้เลย โคตรสุดนะครับผม สามารถรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android ได้อีกด้วยนะครับผม แล้วก็คอนโซลหน้าครับ ใหม่ๆ กริบครับ trim ตัดด้วยสีเทาแบบนี้เลยครับผม แอร์เป็นระบบนี่ เดี๋ยวให้ดูแอร์ครับ นี่ช่องแอร์คือใหญ่มากๆเลยนี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ คอนโซลกลางนี่ครับ มีที่เสียบชาร์จ wireless ให้ด้วยหล่อเท่สวย ตัวนี้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ ผ้ายังตึงๆ เนียบๆอยู่เลย นี่ไม่มีพับไม่มีย่นไม่มีฉีกขาดครับนี่แล้วก็พวงมาลัยเดี๋ยวกลับพวงมาลัยนิดนึงนะครับ พวงมาลัยตัวนี้ยังสดใสอยู่ครับ ไม่มีรอยนะครับ นี่เลยพวงมาลัยใสมากๆพวงมาลัย multifunction ครับ ด้านนี้เพิ่มเสียงลดเสียงด้านนี้ครับผม นี่เลยโหมดปรับต่างๆได้นะครับ แล้วก็หน้าจอครับ สดใสมากๆนะไม่เลขไมล์ให้ดูเลขไมล์เลขไมล์เป็นไมล์แท้นะครับ ไมล์แค่ สามหมื่นกิโลเท่านั้นครับ แล้วก็ปีจดทะเบียนนะครับ ตัวนี้ปีจดทะเบียนคือ ยี่สิบสี่ ครับ ใหม่มากๆ ปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ Ford คันนี้ นะครับ เกียร์ออโต้ ออกใหม่ แปดแสน ครับลูกค้า วันนี้เหลือแค่ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้นครับผม นี่เลยโคตรหล่อโคตรสุดเบาะนี้ครับ สดใสมากๆ โคตรหล่อโคตรสุดนี่ แล้วก็ตัวแคปนะครับ ยังเป็นแคปเปิดได้แบบนี้ครับ ด้านหลังเป็นเบาะหนังแบบนี้ครับ โอ้โห ใหม่มากๆ กริบมากๆ สวยงามมากๆครับ นี่ แล้วก็เอกลักษณ์ของตัว Next Gen นะครับ ตัว เปิดไฟฟ้านะครับ ตัวเปิด อ่า ตัวเปิดประตูพูดนี้ก่อน ตัวเปิดประตูนะครับ จะอยู่ในร่องนี้เลย นี่ครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับ ตัวล็อกนี่แบบนี้เลยครับ สวยๆแบบนี้ครับผม ใช้คำว่าหล่อเท่ได้เปลืองมากๆ ไฟครับ ระบบไฟนี่ครับ อยู่ด้านนี้หมดเลย เดี๋ยวมาชมด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนี่ สวยเหมือนกัน มีโลโก้ชัดๆครับ เอ็กซ์ แอล เอส แบบนี้ครับ ไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับ นี่ โลโก้ Ranger ครับ ยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ โอ้โห ใหม่มากๆ สวยมากๆครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องจะขนาดไหนครับผม นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับ ตอนแรกหาอยู่นานเลย ฝากระโปรงหน้าอยู่ไหน ฝากระโปรงหน้าที่เปิดจะอยู่ด้านนี้นะครับ ด้านซ้ายฝั่งคนขับนะครับ นี่ นี่ครับ เครื่องบอกเลยว่าใหม่นิ่งเงียบมากๆ แล้วก็เครื่อง ฟิตมากๆครับผม เงียบมากๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แบตนี่ยังเต็มๆใหม่ๆอยู่เลยครับผม แล้วก็ให้ดูน็อตฝากระโปรงครับ ตัวนี้บอกเลยว่าน็อตไม่ขยับนะครับ นี่เดิมๆโรงงานเลยครับ คันนี้เป็นเหมือนรถป้ายแดงแต่ราคามือสองครับผม นี่ สวยมากเม็ดอาร์ตทุกอย่างยังอยู่เดิมครับ ครบๆแบบนี้เลย นี่ครับ ให้ดูเม็ดอาร์ตต่างๆ ฝากระโปรงหน้าไม่มีถอดนะครับ เช็คได้เลย ประวัติศูนย์สามารถเช็คได้ครับ แล้วก็ ด้านบนนี้ครับ โอ้โห ยางทุกอย่างยังใหม่ครับ จิกไปได้เลย นี่นี่ครับ สีเดิมๆครับ สีตัวฝากระโปรงนะครับ จะเป็นสีด้านนะครับผม จะไม่เหมือนกับตัวภายนอกนะครับ ภายนอกนี่สีจะเป็นสีขาวเงาๆแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นรถเดิมๆนะครับ ตัวสีฝากระโปรงตัวนี้มันจะเป็นด้านๆแบบนี้เลย แต่ถ้าฝากระโปรงนะครับ มีการทำสีมา ตัวนี้ฝากระโปรงจะเริ่มเงาขึ้นมาแล้ว อ่า นี่ครับ โหดมากๆ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับผม นี่ แล้วตัวนี้นี่ครับ ท่อระบายอากาศ นี่ ใครที่ชอบสไตล์ออฟโรดยกสูงนะครับ ตัวนี้เขาจะไป modify เพิ่มแต่งท่อสูดอากาศเข้าเครื่องนะ นี่แบบนี้เลยครับ หล่อเท่เรทท่อมากๆคันนี้ ใหม่มากๆครับ นี่เลย ให้ดูห้องเครื่องซะก่อน นิ่ง เงียบ เบาครับผม สวย สวยจริงนี่ครับฟิล์มนะครับติดมาให้ใหม่เรียบๆแบบนี้เลยครับผมตัวนี้จะเป็นมืดนอกสว่างในนะครับนี่เลยสวยๆแบบนี้ครับฟิล์มจะเป็นฟิล์มเดิมของโรงงานเลยบอกเลยว่าดีมากๆครับฟิล์มนี่ ไม่ร้อนแน่นอนมืดนอกสว่างในนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับ Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้ครับผมอ่ะ Wildtrak ด้วยนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยป้ายแดงแปดแสนกว่าบาทวันนี้แบงค์สิบมาลดไปเลยเหลือแค่ห้าแสนกว่าบาทเท่านั้นครับใครสนใจคันนี้บอกไว้ก่อนว่ารถเพิ่งเข้านะครับรับรองว่ายังไม่มีใครจองแต่ถ้าใครอยากได้นะครับคันนี้ทักมาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพิมพ์ว่าอยากได้ทักมาที่ แอท พี โอ พี เค เค หรือว่าโทรมาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สาม หก หก สอง เดี๋ยวพายุจัดให้ครับแล้วลุ้นรับ iPhone สิบเจ็ด ไปด้วยหนึ่งเครื่องภายในเดือนนี้นะครับผม